สวัสดีครับ พบกับช่องพ่อใหญ่พัน คนลืมเฒ่าหรือว่าสัมพันธ์บ้านล่มครับในช่อง YouTube ช่อง Facebook กะสัมพันธ์บ้านล่มครับ มาพาพี่พ่อน้องมาบึง บรรยากาศทงไฮทงหน้าครับ ปล่อยงัวมาเลี้ยง ปล่อยวัวมาแทะเล็ม หลังจากที่บ่ได้ปล่อย มาเป็นเวลาห้าหกเดือนครับ เลี้ยง ในพื้นที่จำกัดตัดหญ้าให้กิน ช่วงนี้โอกาสว่างๆครับว่างจาก การขายลอตเตอรี่แล้ว ปกติอาชีพ เสริมของ พ่อใหญ่พันธุ์ก็คือขายลอตเตอรี่ครับ เลี้ยงงัวกับมาย่างนำมันแหน่เพราะว่าปล่อยมามือแรก อย่ามันบุบุกองไป ห่างจากคอกวัวมาประมาณสามกิโลครับมาถึงตรงนี้ เกือบเกือบสี่กิโลครับ ปล่อยมาเลี้ยง ฝูงงัวนี่ก็ มีจำนวน ยี่สิบห้าตัวรวมถึงตัวหน่อยตัวใหญ่ครับ เป็นงูงัวบามันพันธุ์ผสม เอาพอนอกมาผสมกับงัว บ้านๆเฮา งัวไทยกลาง รู้สึกว่ากินดีครับพี่น้องเอ้ย อยู่ในจำนวนนี้ก็มีแม่ แม่ท้องอยู่ ท้องแก่ประมาณเจ็ดแปดเก้าเดือนแปดเดือนใกล้สิคลอดแล้ว คิดว่าช่วงปีใหม่นี่คือสิคลอด ตัวหนึ่ง กุมภามีนาก็อีกสองตัว สิได้งัวน้อยประมาณสามตัวปีนี้ จากงัวบ่มีราคาหลายกับขึ้นมากกับบ่ทับ ปล่อยให้ ปล่อยผ่านปล่อยผ่าน เออเนาะพี่น้องคนเลี้ยงงัวเอ้ย ราคางัวบ้านเฮาขึ้นแน่นบ่ ได้ยินข่าวว่าตลาดโลกของงัวนี่ตลาด ตลาดวัวโลกราคาตกต่ำมาก วัวขุนอยู่ที่ราคาหกสิบกว่าบาท ราคาเนื้อ ถ้าฟาร์มใดขุนได้กิโลห้าร้อยกิโลขึ้นไปก็อยู่ประมาณเจ็ดสิบกว่าบาท โอ้ยใส่สิคุ้มทุนเนาะพี่น้องเนาะ เอาเลี้ยงไปอาช่วงนี้ย่างเอาย่างเพิ่นพากันย่างแล้วพุ่น เห็นเจ้าของย่างน้ำกวนบ่ ก็เลยย่าง มีบักผูน้อยอยู่หาสี่หาตัวพุ่นเด้ครับนี่ ปกติก็สิปล่อยออกได้แล้ว แต่ว่าบ่ทันได้ปล่อย พ่อค้าบ่มาเบิ่งเลย ราคาต่ำหมื่นเพิ่นว่าต่ำหมื่น <laughs> โอ้ยต่ำหมื่น ถือกว่าหมูอีกบัดนี้ ย่างเนี่ยกินเนี่ยไป เป็นไงพี่น้องเอ้ย สู่เด้อซุมเฮาเลี้ยงว่า ชีวิตบ้านนอก บ่ต้องไปวุ่นวายกับ รถกับลาครับพี่น้องเอ้ยอยู่ตามทุ่งไร่ทุ่งนา